moka pot นะครับ ตัวนี้ได้มาจากร้านพันธุ์ไทยนะครับ ก็เป็น moka pot ที่จะคล้ายๆกับตัวนี้ เป็นขนาดสามคัพนะครับ วัสดุก็ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ดูก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดูทรง แต่ดูดีๆนะครับ ตัวของเบลติกนะครับ จะมีแปดเหลี่ยมนะครับ ส่วนของพันธุ์ไทยเนี่ยจะเป็นสิบเหลี่ยมนะครับ ข้อดีของสิบเหลี่ยมก็คือผมว่ามันล้างง่ายกว่านะครับ ความกลมมันก็จะกลมกว่า แล้วมุมตรงนี้นะครับ ก็จะทำความสะอาดง่ายกว่า ในขณะที่ตัวแปดเหลี่ยมนะครับ สังเกตว่ามันจะมีคราบกาแฟติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะเหลี่ยมกว่า ส่วนตัวฐานนะครับ ตัวนี้เขาเป็นน่าจะไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้จะทำความร้อนกับตัวเตาไอ้นี่ครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีมีฐานเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ส่วนตัวนี้ฐานเป็นอย่างนี้เลยเนื้อเดียวเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เขามีสีเคลือบอยู่ถูกไหม ฐานตรงนี้ก็จะเป็นแผ่น ไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรือเปล่า ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็น่าจะใช้เตาความร้อนไม่ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูด้านในกันนะครับ ขนาดของกรวยกาแฟนะฮะ ก็ขนาดเท่ากันพอดีนะนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นขนาดสามคัพนะครับนะครับ ก็ขนาดใกล้เคียงกันมาก แต่ดูแล้วท่าทางไม่น่าจะใช้กับเตาแม่เหล็กได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นวัสดุเดียวกัน คืออลูมิเนียมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ซีลยางจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้ซีลยางจะสีขาวขุ่นใสนะครับ ลักษณะก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู นี่หม้อลุงนะครับ หม้อลุง ใช้มาปีสองปีแล้ว นี่นะครับ ด้านใน ส่วนตัวนี้ ของ หม้อลุงเนี่ยจะเหมือนจะมี หมุดด้วยเนาะ หมุดนะครับ แต่ส่วนของ พันธุ์ไทยเนี่ยเขา เป็นขึ้นรูปมาเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ด้ามจับเขาเป็นไม้นะ ด้ามจับเขาเป็นไม้ อันนี้เป็นยางนะครับ ฝาก็เป็นยาง ก็ สวยคนละแบบนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครเจอที่ร้านพันธุ์ไทยก็รีบสอยนะครับ ผมว่าราคาไม่แพงนะครับ ราคาเต็มอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะได้ เครื่องบดกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ได้แก้วกาแฟด้วย แต่ตอนที่ผมซื้อมาเหลือ พันสองร้อย แล้วนะครับ ก็จะมี เครื่อง ชงกาแฟ เครื่องบดกาแฟ แผ่นกรองกาแฟ ช้อนตักกาแฟ แล้วก็ ขวดเก็บกาแฟนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ